ไม่ได้พายครับ ตักใจดีนี่มีสิทธิ์ได้อะไรบ้างฮะ อุ้ยและอะไรอีกฮะ ลำโพงมาแชล อ่ะมีทอง
กระเป๋าคอน
นี่หมดยังฮะ
ได้โทรศัพท์
และทีมงานที่เขาเขี่ย iPhone ออกเนี่ยเขาให้เหตุผลว่าอะไรบ้างครับ
อยากให้ได้เฉลี่ยเฉลี่ยกันครับ
ก็คือกลัวดราม่าเหรอฮะ
พอลูกค้าแกะกล่องแล้วไม่ได้อ่ะผมกลัวโดนผมกลัวโดนดราม่าครับ
เอ๊ะน้องครับพี่พิมพ์เขาได้สั่งอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้สั่งครับ ไม่ได้สั่งครับ
และความตั้งใจจริงๆเนี่ยคือยังไงฮะ
ความตั้งใจเนี่ยคือตักอะไรก็เอานั้น
แต่ละตักนี้ได้บอกชื่อไหมครับ
เราไม่ได้บอกชื่อนะ
และทำยังไงฮะ
เราตักใส่ตักใส่ตักใส่เสร็จแล้วเรารีดกล่องแล้วเราเอาชื่อแปะ
เอาง่ายๆก็คือสุ่มถูกไหมฮะ
ใช่เรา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 แรนดอมไง
คือมีแค่บางกล่อง
บางกล่องมีทองสามอันบางกล่องไม่มีเลยบางกล่องมี iPhone
แล้วได้บอกลูกค้าไหมครับ
ก็บอกพิมพ์บอกลูกค้าตลอดในไลฟ์พิมพ์บอกว่า มันมีทั้งได้และไม่ได้นะ
อ่ะโอเคครับ เอ๊ะคนดูตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะฮะ
หกหมื่นคนดูค่ะ
อุ้ยทำไมเยอะจังฮะ
งงดิมาร์คงงดิ
นี่เขาจะงงเรื่องอะไรฮะ
เห็นก็อยู่ในบ่อโฟมคนดูหกหมื่นงงดิ
ก็น่าจะงงอยู่นะฮะ
แจ็คสันหวังไม่คนดูไม่เท่ากูเลยแจ็คสันหวังไม่คนดูไม่เท่ากูเลย
อุ้ยไหนทีมงานเอาไลฟ์ของแจ็คสันหวังขึ้นมาหน่อยเร็ว
Probably this year I'm gonna release like.
นอนกอดหมอนคนดูสองแสนเออ งงจริง